โอ้ยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ boyyumyum กันนะครับผมว่าโอ้ยเยี่ยมเลยนะครับนะวันนี้เราก็มาสอนเล่น Counter Blox แบบคร่าวๆกันนะครับผมนะสำหรับคนที่มือใหม่แล้วครับผมนะก็ตามนั้นนะครับผมนะถ้าพร้อมดูก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมไป let's go
Girl, like what I do, let it go. I was dumb, we was young, I was drunk, so damn gone. What I do, I was not myself, I can tell. I was broke, but I love you.
โอเคนะผมก็สำหรับวิธีแรกนะครับผมสำหรับผมนะซึ่งผมจะมาสอนแบบเป็นสไตล์ของผมนะครับผมนะว่าผมเล่นสไตล์ยังไงอะไรยังไงนะผมนะขอซื้อปืนก่อนนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนปืน AK นะผมนะเดี๋ยวผมขอปรับเต็มจอนึงโอเคมาเราจะฝึกสอนใช้ AK นะผมนะซึ่ง AK เนี่ยเล่นไม่ยากเลยผม AK มันจะมีประมาณกี่รูปแบบนะ3รูปแบบใช่ปะคือมันเล่นง่ายมากนะผมจะนั่งจะยืนจะ shift จะยิงยังไงได้ผมได้หมดนะครับผมนะคือ AK มันยิงง่ายผมกระสุนมันแบบมันตรงมากเดี๋ยวผมลองให้ดูนะผมนะสมมติฝั่ง
ใช่ครับ
CT ยืนอยู่นะสองตัวสองคนนะผมนะซึ่งผมเดินขึ้นมานะแล้วผมเดินขึ้นมาผมนั่งยิงใส่หัวไปโป๊ะอย่างงี้ครับผมนั่งก็ได้จะนั่งก็ได้ครับผมนะแล้วผมนะแล้วก็อีกรูปแบบนึงก็แบบเดินขึ้นมาใช่ไหม
โอ้โห
shift เดินขึ้นมาชูกด shift ยิง อย่างงี้แต่ยิงไม่โดน shift หายเอาใหม่ แต่คือ shift มันจะยากหน่อยครับผมนะไม่เหมือนนั่งครับผมนะ เนี่ยซึ่งอาจจะเป็นเพราะผมไม่แม่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมนะ
ใช่ครับ
shift เนี่ยก็ตายได้ผมยิงตายได้มันก็ทำให้กระสุนนิ่งได้ผมประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะเดี๋ยวผมสเปรย์ให้ดูนะผมนะ อันนี้คือ control ยิงนะผมนะกด control ยิง ประมาณนั้นนั่นแหละครับผมนะก็จะกระจายหน่อยแล้วก็นี่ shift ยิง ผมว่า shift แม่งนิ่งกว่าวะทำไมกูยิงไม่โดนวะนี่คือสำหรับยืนแบบยืนธรรมดาผมปล่อยมือนะเนี่ยนะไม่จับคีย์บอร์ดนะ นะผมนะก็ปกติครับผมนะเดี๋ยวลองไปยืนใหม่หน่อยลองไปยืนใหม่หน่อยเดี๋ยวลองทั้ง3รูปแบบเลยมาคือส่วนมากที่ผมจะถนัดก็คือจะทำเป็นนั่งยิงนะผมนะแบบโดดมาแล้วก็นั่งยิงนะผมนะเพราะนั่งยิงผมแบบมันทำให้กระสุนแบบมันตรงกว่านะผมนะ เดี๋ยวลองใหม่นะผมทั้ง3รูปแบบนะ พอตายปุ๊บไม่รีบเดินขึ้นมาเลยนะรีบมายืนใหม่นะมา
ได้ครับ
ปุ๊บปุ๊บยิงไปเต็มหัว1นัดไม่โดนปุ๊บ2นัดไม่โดนนะผม คือเราต้องแบบ
โอ้โดนครับผมแตก
ไม่นี่ คือที่จริงคนเราไม่ได้ยิงทีละนัดอย่างนี้หรอกครับผมคือเราแบบโดดขึ้นมาก็อาจจะยิงแบบหลายๆนัดครับผมยิงทีละ2-3นัดอย่างเงี้ยประมาณนี้แบบขึ้นมาปุ๊บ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 อย่างเงี้ยครับผมประมาณนี้นะครับนะก็เมื่อกี้นี้กด shift ยิงนะผมนะนี่คือยืนยิงธรรมดา นะผมนะก็ประมาณนั้นนะผมนะเดี๋ยวผมจะลองสไลด์ให้ดูนะผมนะแบบเดินอยู่อย่างเงี้ยเดินมาแล้วเจอคนนะผมนะประมาณว่าเฮ้ยเจอคน นี่นะผมนะประมาณนี้นะ แบบสเปรย์ใส่ไปเลยครับผมแล้วก็ประมาณนี้ นี่นะครับแล้วก็ ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับวิธีเล่น AK คร่าวๆนะครับผมนะก็ถ้าแนะนำนะผมขอให้นั่งยิงจะดีกว่านะผมนะให้นั่งยิงแล้วก็ทำการแบบสเปรย์ใส่แล้วกดปืนลง ประมาณนี้ครับผมนะก็ประมาณนี้มันจะให้เราแบบคุมปืนได้ง่ายขึ้นแล้วก็นั่นแหละคุมปืนได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นครับผมเช็คกระสุนหมดละเดี๋ยวซื้อปืนก่อน ซื้อปืนไม่ได้จบละชีวิตรันทดนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยมาเดี๋ยวขอข้าวผมนะค่าผมเลยค่าผมเลย แล้วก็มาต่อไปปืนสำหรับ SMG นะผมนะผมแนะนำปืนนี้เลยนะครับนะนี่ปืนสำหรับคนเล่นมือใหม่แรกๆปืนนี้โคตรนิ่งผมบอกให้เดี๋ยวลองดูนะผมนะลองให้เขาเดิน นะผมนะแล้วก็สเปรย์ใส่เลยปืนนี้โดนหัวง่ายมากครับผมนะ แถมปืนที่โคตรจะนิ่งเลยครับผมนะปืนนี้ ถ้าแบบใครคิดว่าแบบตัวเองแม่นหัวหรืออะไรยังไงก็ปืนนี้ง่ายมากครับผมนะ เห็นไหมเสียงโดนหัวบ่อยมากครับผมโอกาสติดหัวเยอะมากปืนนี้ นะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะสำหรับปืน SMG นะผมนะส่วน snipe นะครับผมนะ snipe ถ้าใครจะฝึกเล่นผมแนะนำเอาปืนนี้ไปเลยครับผมนะถ้าเราใครจะฝึกเล่นนะแนะนำปืนนี้เลยอย่าเพิ่ง Scout นะผม Scout มันยิงทีละนัดตายยากนี่ปืนนี้ยิงนัดเดียวตายได้เลยครับผมแต่ถ้าโดนตัวนะโดนตัวนัดเดียวตายเลยนะครับคือถ้าบางคนยิงแล้วสับก็ไม่ต้องแปลกนะผมนะคือมันชินนะครับผมนะแต่คือถ้า Op ผมแนะนำลองดูอะถ้าลองสับดู อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่นะผมนะเดี๋ยวเอาใหม่ เห็นไหมสับแล้วมาเล็งต่อมันก็ช้านะผมจะลองแบบยิงแล้วอะ ยิงแล้วสับดูแล้วก็เล็งได้ต่ออ่ะผมว่าอย่าสับเลยดีกว่านะผมนะแต่คือผมมันชินแล้วไง คือผมนะผม ยิงเสร็จปุ๊บแล้วผมจะโดดหลบทันทีนะผมนะคือผมไม่อยู่ต่อนะครับนะนั่นแหละตามนั้นเนาะนะครับผมนะเดี๋ยวเราลอง Scout ให้ดูนะครับผมนะ Scout มันก็จะเป็นแบบว่า เดินยิงได้ครับผมปืนนี้เดี๋ยวคอยดูนะ เนี่ยเดินยิงดู แม้เดินยิงได้ครับผมนะ แต่คือโอกาสโดนก็น้อยอยู่เหมือนกันนั่นแหละถ้าคิดว่าตัวเองแม่นก็เดินยิงได้ชิลเลยครับผมนะ นะผมนะก็ประมาณนั้นนะผมเล่น Scout ไม่ค่อยเก่งนะครับผมนะเล่นแต่ Op เป็นนะครับตอนนี้ผมกำลังทำฝึกกระโดดยิงอยู่นะผมนะกระโดดยิงทำยังไงนะผมโดดยิงของผมนะวิธีโดดยิงของผมก็คือกระโดดไปเลยกระโดดไปปุ๊บปล่อยเมาส์เอ้ยปล่อยคีย์บอร์ดนะผมแล้วเราก็ยิงไปเลยนี่ประมาณนี้ไม่มีโอกาสโดนนั่นแหละให้เราเล็งที่หัวดีกว่าเดี๋ยวนะ โดนยากครับผมนะต้องฝึกนี่ประมาณนี้นะผมนะคือแบบโดดปุ๊บปล่อยเมาส์เอ้ยปล่อยคีย์บอร์ดแล้วผมนะครับโดดปล่อย โดดปล่อย โดดปล่อยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยิงไปปล่อยยิงไปคือถ้าเราแบบจับคีย์บอร์ดอยู่สมมติเราแบบว่าโดดใช่ไหมแล้วเรากดตัว A อะ เนี่ยกระสุนไปนู่นเลยเห็นไหมมันไปข้างบนนู่นเลยครับผมนะประมาณนั้นเราลองกระโดดแล้วปล่อยดูอ่ะเนี่ยกระสุนมันอยู่ตรงข้างหน้าเราให้เลยประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับนะ
โอ้
นี่นะผมนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูกับกำแพงนะผมนะว่ากระสุนจะไปไหนนะอันนี้กระโดดยิงอันนี้แบบกดตัว A ค้างนะผมนะมันจะไปนู่นเลยไหมกระสุนไปนู่นเลยเห็นไหมนี่คือถ้าเราปล่อยนะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่นะผมนะคือดูนะครับผมนะโดดไปปุ๊บอ่ะกดตัว
ใช่ครับ
A ยิงอ่ะไม่ตรงไปไงแล้วถ้าเราโดดแล้วปล่อยไงมันจะตรงครับผมประมาณนั้นนะครับผมนะให้เราปล่อยคีย์บอร์ดนะ เราเสร็จปล่อยคีย์บอร์ดแล้วก็เล็งเมาส์ไปหาเขาประมาณนี้ ประมาณนั้นครับผมนะ โอเคผมก็คร่าวๆสำหรับปืนที่คลาสสิกคลาสสิกควรเล่นนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับนะก็มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นไอ้นี่กันดีกว่าครับผมนะเรามา again Deagle กันหน่อยดีกว่านะครับผมนะไปฝั่งนู้นเลยไปกลับไปกลับไป
โอ้โหชิต
ก็ Deagle นะครับผมนะให้เราคุมปืนให้นิ่งหน่อยนะครับผมนะให้เราพยายามเล็งที่หัวเขาบ่อยๆนะครับผมนะเพราะปืน Deagle มันจะ one tap ได้ง่ายมากเลยนะครับนะเดี๋ยวดูนะ โดนยากหน่อยครับนะ
โอ้โห โดนยากแต่ว่าเมื่อกี้สองนัดโดน
เราพยายามแบบกะระยะว่าเขาจะไปทางไหนอะไรยังไงไม่จะโยกไปก็ไปสักทีประมาณนี้ครับผมนะ ประมาณนี้ครับ
โอ้โห โดนกันหมดเลย
โอเคผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับปืนคลาสสิกคลาสสิกนะผมเดี๋ยวผมจะทำการลองเล่นให้ดูนะผมว่ามันเล่นกันยังไงนะครับมาไปกันเลยดีกว่าไป
My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching.